เอาแนวแนวคิดข้อหก <coughs> กำหนดให้ x ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สี่ของการหารสามด้วยแปด y คือทศนิยมตำแหน่งที่สิบของการหารแปดด้วยสิบเอ็ด อย่างบรรทัดที่หนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ไอ้ตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สี่นี้ยังไม่ต้องสนใจมันมากสิ่งที่เราทำได้คือตรงนี้ โอเคครูจะถามถ้าครูจะไปหารจริงเนี่ย เขียนแบบไหนแบบหนึ่งหรือแบบสอง เขียนแบบสองเพราะว่าหารสามด้วยแปด แปดคือตัวหารตัวหารอยู่ตรงนี้โอเคเอ่อถ้างั้นเราเราก็หารปกติไปเลย ข้างล่างก็เหมือนกันทศนิยมตำแหน่งที่สิบยังไม่ต้องสนใจมันมากสิ่งที่เราทำได้คือ หารแปดด้วย สิบเอ็ด หารแปดด้วยสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือตัวหาร อยู่ข้างหน้า แปดอยู่ข้างในแบบนี้ เออแล้วจะบอกครูนะหารไม่ได้หารได้ใส่จุด เติมศูนย์ศูนย์รอไว้เขาต้องการตำแหน่งที่สี่เอาเติมไปสี่ตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่งที่สิบยังไม่ต้องถึงขั้นสิบตำแหน่งนะอ้าวแล้วเราก็ลองหารดูก่อน อ้าวครูครูเอาแค่นี้พออ่ะเราก็ลองหารดูอ่ะลองดู พอเริ่มหารเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าไอ้ตำแหน่งที่เขาต้องการเนี่ย มันเป็นเลขอะไร อ่ะอันนี้ครูก็หารให้ดูนะ x ที่มันเป็นหารด้วยแปดไม่ห่วง หารสามด้วยแปด จริงๆมันจบตั้งแต่ตำแหน่งที่สามแล้ว ตำแหน่งที่สามเนี่ยพอลบกันเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์มันคือหารจบตั้งแต่ตำแหน่งที่สามแต่เขาต้องการตำแหน่งที่สี่ทำไงให้มีตำแหน่งที่สี่ก็เติมศูนย์เข้าไป เนี่ยตำแหน่งที่สี่ตรงเนี้ยแสดงว่า x ของเราก็คือ ศูนย์ สามหารด้วยแปดมันหารลงตัว แต่มันลงตัวตัวสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่สามเขาต้องการตำแหน่งที่สี่ก็เติมศูนย์เข้าไปก็คือจบ นะแต่พอมันเป็นแปดหารด้วยสิบเอ็ด สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ลบกันเหลือสาม ดึงศูนย์ลงมา สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ลบกันเหลือแปด ดึงศูนย์ลงมาเจอแปดสิบอีกแล้วสิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ลบกันเหลือสามมันจะซ้ำไปเรื่อยๆสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองเนี่ยมันซ้ำไปเรื่อยๆถูกป่ะ อันนี้ก็คือสี่ตัวแล้วเราเขียนให้ครบสิบตัวแล้วก็ดูตัวสุดท้ายมันเลขอะไรนั่นแหละ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเจอแล้ว ตำแหน่งที่สิบ ก็คือเลขเลขสอง อ้าวทีนี้ครูถามนิดนึง ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่หนึ่งร้อยเอ็ด จะเขียนถึงหนึ่งร้อยเอ็ดไหมอ่ะ ก็ไม่ต้องถูกไหม ให้ให้ดูอ่ะถ้าสมมุติว่าตัวเลขมันซ้ำกันอย่างนี้นะอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดให้สังเกตตำแหน่งที่เป็นเลขคี่อ่ะมันจะเป็นเลขเจ็ดนี่ไงตำแหน่งเลขคี่เป็นเลขเจ็ดแต่ถ้าตำแหน่งที่เป็นเลขคู่เนี่ยตำแหน่งที่สองเป็นเลขสองตำแหน่งที่สี่เป็นเลขสองแสดงว่าแบ่งแบ่งตามเลขคู่เลขคี่ได้ ถ้าสมมุติว่าตัวที่หนึ่งร้อยเอ็ดก็ต้องเป็นเลขเจ็ดถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยถ้วนมันก็เป็นตำแหน่งของเลขคู่ก็ต้องเป็นเลขสอง โอเคนะแต่เผอิญว่าข้อข้อนี้มันแค่ตำแหน่งตำแหน่งที่สิบมันเขียนจนถึงตัวที่สิบได้ก็ได้แล้ว x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสองแล้วก็ไปแทนตรงเนี้ย สิ่งที่เขาต้องการก็คือ x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสอง x ก็คือเลขศูนย์ y ก็คือเลขสองทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็นสองยกกำลังสอง สองยกกำลังสองเออเออยกกำลังเนี่ยก็คือเลขสอง สองตัวเลขสองสองตัวคูณกันก็จะกลายเป็น สี่อ่ะโอเค ข้อหกไม่ได้ยากนักนะ อ่ะต่อไป